สวัส
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ
ดีครั บ
ธนาคารกรุงไทยสำนักงานเขตสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้เราจะมาพาเยี่ยมชมนะคะทรัพย์ดีทรัพย์เด่น NPA กรุงไทยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะพี่แอด
อยู่ที่อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
อ่าวันนี้นะคะทรัพย์ของเราจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอยู่ด้านหลังเรานี่เองตามมาเลยค่ะ อ่ะแล้วตรงนี้นะคะก็เป็นทรัพย์เด่น NPA กรุงไทยของเรานะคะ ตอนนี้นะคะข้างหน้าของเราเป็นอะไรคะพี่แอด เดินดูหน่อย
ด้านหน้านะครับจะเป็นในส่วนของอาคารนะครับ ซึ่งทรัพย์ตรงนี้มีพื้นที่รวมทั้งหมด สองร้อย ตารางวา มีอาคารทั้งหมด สอง หลังเนาะ ส่วนด้านหน้าจะเป็นอาคารจะแบ่งทั้งหมดเป็น สาม ล็อก และมี สอง ชั้น ทางชั้นด้านล่างสามารถทำเป็นอาคารในส่วนของร้านขายของก็ได้นะครับ
อ่า
หรือจะเป็นให้เช่าในส่วนของการจำหน่ายสินค้าหรือซักรีดก็ได้
โอ้โห
สำหรับด้านบนจะเป็นในส่วนของอาคารห้องพักหรือว่าเป็นห้องพักนั่นเอง มีจำนวนทั้งหมด สาม ห้องนะครับ
ตรงนี้เป็นข้างหน้าอย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
สำหรับจุดที่สองนะครับ จะเป็นในส่วนของอาคารออฟฟิศหรือว่าอาคารสำนักงานครับ จะอยู่ทางโซนด้านหลังของ ตึกแรก
ตึกแรกนะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันด้านในนะว่าข้างในเนี่ยจะปังปุริเย่ขนาดไหนตาม และเมื่อกี้นะคะก็คือเป็นส่วนที่สองนะคะที่จะเป็นส่วนออฟฟิศนะคะที่มีว่าห้องน้ำในตัวเนาะ
ใช่ อ่าในส่วนของโซนที่สามจะเป็นอาคารห้องพักครับของผู้ที่จะเข้าเช่าเนาะหรือว่าคนที่จะเข้าพักนั่นเองครับจะเป็นอาคารทั้งหมดสองชั้นชั้นละแปดห้องครับรวมทั้งหมด
แปดห้องโอ
สิบห้กห้องนะครับคนที่สนใจทรัพย์ตรงนี้ ซื้อทรัพย์ตรงนี้ไปแล้วบอกเลยว่าเหมือนกับได้บ่อทองไปเลย
โอ้โห ติดถนนยิ่งแล้ว
ยังไม่พอจ้ะหนู
เดี๋ยวมีเดี๋ยวมีไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์นี้เป็นยังไง
จ้ะ
เดี๋ยวพี่แอนเล่าให้ฟัง เราไปดูกันก่อนดีกว่า
ไปตามมา ก็จะเป็นห้องพักที่เขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเหลือจะเพียง ในส่วนของการติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับห้องก็จะมีขนาดอยู่ที่ สี่คูณสี่ ตารางเมตรนะครับและจะมีส่วนหนึ่งที่เขาจะยื่นให้เป็นในส่วนของการทำเป็นห้องน้ำนะครับ และมีห้องน้ำในตัวนะครับ
คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าขา ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ไฮไลท์
ได้อยู่อ่า บอกเลยว่าเป็นไฮไลท์แบบจุดเด่นมากของทรัพย์ตรงนี้เนาะด้านหน้าที่เราบอกเมื่อกี้ว่าติดถนนยังไม่พอจะบอกเลยว่าทั้งสี่ทิศติดภูเขานะครับสามารถมองเห็นชมวิวภูเขาได้ซึ่งในพื้นที่อำเภอเดิมบางนางบวชของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับมีเอกลักษณ์ก็คือมีบึงฉวากและมีภูเขาล้อมรอบนะครับ
พื้นที่ตรงนี้ต้องแพงมากๆเลย เพราะว่ามันอยู่ติดถนนใช่ไหม แล้วสถานที่สำคัญก็เยอะมากๆนะคะ
ถูกจ้ะ
ราคาเนี่ยสิบกว่าล้านแน่เลยอะ
มีมูลค่าทั้งหมดสิบห้าล้านบาท
สิบห้าล้านบาท
แต่วันนี้เราไม่ขายนะจ๊ะบอกเลยนะครับคุณลูกค้าจ๋าวันนี้ถ้าเกิดว่าสนใจนะครับราคาเพียง เก้าล้านหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะจ๊ะ
เก้าล้าน
ถูกต้อง
เห็นเส้นนี้นะคะ มันเป็นเส้นทำเลทองดีมากๆ
เป็นหลักด้วย
เก้าล้านเนี่ยราคาดีมากกับพื้นที่ตรงเนี้ยสองร้อยตารางวา
ใช่ครับ สองร้อยตารางวามีที่จอดรถให้
อือหือ
อาคารสองหลังและห้องพักทั้งหมดสิบเก้าห้อง
ใครได้ไปปังปุริเย่แน่นอน
บอกเลยรอบนี้ปังปุริเย
ปังปุริเย่ สำหรับใครที่สนใจหลักทรัพย์ตรงนี้ ติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาเลย
สำหรับผู้ที่สนใจเนาะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะ
อืม
NPA ออนไลน์ของและถ้าเกิดว่าใครอยากจะต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม ห้า ห้า สอง ห้า สอง ศูนย์ เก้า ถึง หนึ่งศูนย์ นะครับหรือได้ตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าใครสนใจติดต่ออย่าลืมนะคะ ติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา วันนี้เราลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ